สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซครับในคลิปนี้นะครับผมได้ตอเพมหน้ามา เพมหน้าไต้หวันนะครับเป็นตอไม้ที่ ตั้งแต่จัดรากไว้1ปีเศษๆครับโดยไม่มีการ ที่จะไป ทดจัดรากนะครับก็ปล่อยเขาอย่างเงี้ยนะอันนี้1ปีผ่านไปผมก็มาขุดขึ้น นะครับก็ได้อย่างนี้แหละฮะอย่างที่เห็นเนี่ยก็คงจะได้ต่อ นะต่อธรรมชาติจริงๆฮะท่านใดที่ชอบรากธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ปลูกลงดินเลยครับ1ปีนะฮะปลูกสัก50หรือ100ตอ100ต้นนะฮะรับรองเลยได้ไม้ในลักษณะนี้ขึ้นมาสร้าง นะอย่างเยอะแยะเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูกันครับขั้นตอนการ ทำเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ขึ้นมานะครับต้นนี้ นะตอนนี้นะครับผมจัดไว้ตั้งแต่ โน่นเลยครับตรงโน้นนะครับจัดไว้ริมน้ำ ไม่ตายนะฮะน้ำท่วมก็ไม่ตาย เนี่ยท่วมมา หลายเดือน นะครับช่วงนี้น้ำลดแล้วผมก็เลยลองขุดดู ผลปรากฏว่า เขาเพลี้ยเขากินหมดเลยครับเนี่ย นะ เนี่ยตุ่มรากนะครับ จัดรากไว้นะครับรากรอบนะครับ เดี๋ยวต้องมาเขียงแล้วก็ขึ้นใหม่เลยนะอันดับแรกต้องกำจัดเพลี้ยก่อน นะครับ ให้ดูครับเพราะว่าการเตรียมตอเลย นะได้อยู่ครับเนี่ย อันไหนเกินก็ออกมันเป็นรากแบบไม่ใช่รากรอบจ๋านะครับเป็นรากธรรมชาติอยู่ นะครับ เนี่ยพอตัดมาเนี่ย ต้องมาไล่ใหม่หมดนะครับให้สั้นเข้า เหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราใช้เสียมสับอ่ะ มันจะช้ำอะครับ พอช้ำมันก็ มีโอกาสเน่าครับ เกิดเชื้อรา นะครับเราก็มาไล่ดูเนี่ยครับ ทุกรากเลยนะครับเนี่ยรากเยอะมากเลยครับ มันจึงทำให้พอมันงามมันสวย มันงามก็คือเจริญเติบโตดีมันก็ทำให้โคนมันใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงในกะละมังไม่โตอย่างนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไล่อย่างนี้กันแล้วกัน นะผมไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกนะครับต้อง เอาคลิปเฉพาะตอนขุดไม่ได้ถ่ายนะครับ เอาตอนที่ยกขึ้นมาเลยก็แล้วกันนะ มันลงไปถ่ายยากนะครับ เนี่ยนะครับรากเขาใหญ่อย่างเงี้ย มันช้ำครับผมใช้เสียมสับ ก็ต้องเก็บนะครับต้องเก็บ แล้วถ้าทายาได้จะดี นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก่อนปลูกนะครับ ดูก่อน เนี่ยสันราก โอ้รากมันก็สวยนะโคนใหญ่อยู่นะแต่มันไม่มีเขาเรียกว่ามันจากรากมันกลายเป็นโคนไปหมดแล้ว นะ แล้วก็ต้องตัดนะครับให้แห้งก่อนปลูกครับ เพราะว่า ป้องกันในระดับหนึ่ง นะครับสุดท้ายก็ให้มันแห้งก่อนนะฮะก่อนที่จะเอาลงมันเป็น คล้ายๆว่า ฟิล์ม นะฮะยาพวกนี้เป็นเหมือนฟิล์มฮะปิดบ้าง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นสูตรแนะนำค่ะก็คืออันนี้แนะนำให้ลูกค้าไปผสมเพิ่มอะค่ะ
นะ ผมจะเขี่ยดูรากนะครับเป็นรากธรรมชาติครับ นะครับเป็นรากธรรมชาติเลยไม่ ตอนคือปลูกแบบนี้นะครับมันจะได้รากธรรมชาติ ถ้าเราปลูกแล้วเราคอยดูเขาอะครับ คอยคุมรากอะครับจะได้ ปลูกทิ้งไว้เลยเงี้ยเป็นปี ในดินนะมันจะไม่ได้รากรอบ จะเป็นรากแบบออกมาธรรมชาติแบบนี้ได้แต่โคนใหญ่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเป็นลักษณะนี้เลย เราก็ตัดแต่งเอา นะครับ นะ เนี่ยนะครับในลักษณะนี้ครับถ้าต้องการรากที่ เป็นรากรอบก็ต้องคอยเบรกรากที่เราไม่ต้องการ โอ้ผมก็ไม่ได้จัดการก็ปล่อยทิ้งเลยครับก็ได้แต่โคนนะครับประมาณนี้ครับ ทีนี้หน้าไม้ นะน่าจะอยู่ด้านนี้ นะครับ หน้าไม้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ หรือจะตัดให้ขึ้นใหม่หมดเลยครับ นะครับเราจะให้ขึ้นใหม่ เอาละครับไม้ต้นนี้นะฮะก็ นะครับเรียบร้อยแล้วเตรียมต่อ นะครับผมก็ได้รื้อดูรากแล้วนะฮะในเบื้องต้นก็ นะครับไม้ต้นนี้นะฮะจัดรากไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ รากกระจายรอบแต่ว่าพอเลี้ยงไปแล้วเราไม่ได้มาดูแลควบคุมราก นะเขาก็จะเป็นไปโดยธรรมชาติของเขาแบบนี้นะครับ นะพอเป็นธรรมชาติแบบนี้ รากก็จะออกมาเป็นรากธรรมชาติเหมือนกันนะครับ นะมันก็จะไม่ กระจายรอบแล้วนะครับ นะก็ให้ท่านดูนะครับเพมหน้าก็ต่อสวยนะครับสวยธรรมชาติเดี๋ยวผมก็จะเอาหน้าไม้เป็นหน้านี้ นะครับพอมาเป็นหน้านี้ปั๊บ ตานะฮะเนี่ยตามันแตกตรงกันข้าม เพราะเอาหน้าไม้ เป็นเกณฑ์ก่อนนะครับให้หน้าไม้รากไม้สวยหน้าไม้จากรากจากโคน นะ มันก็จะไม่แตก นะเราต้องการให้แตกตรงนี้ครับในทิศทางนี้ และทิศทางนี้ครับ นะเป็นซูโม่แน่นอนนะฮะผมอาจจะเฉียงลงอีกนะฮะรอแตกก่อน ถ้าไม่แตกมีการติดตาเสียบรากไอเสียบยอดแน่นอนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสร้างงานไปด้วยกันนะครับในเรื่องของ การเตรียมต่อเพมหน้านะฮะอันนี้ทำให้ดูเป็นกรณีศึกษาในเรื่องของการ ปลูกลงดินนะครับ1 ปี นะ เกือบฟุตทีเดียวนะฐานรากนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ